ท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้พบกับเฮาอีกแล้วพี่น้องช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดพี่น้อง อ่า เพราะว่า ภายในวัดของบ้านเฮาเพิ่นสิมีการกะเกียมการ รับต้อนการเอาพระมาจากท่าแขกพี่น้องไปลงไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังกะเกียมถ้วยบ่วงจานชามอยู่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งนำกันเลย บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้เรากำลังสิไปวัดอยู่พี่น้อง ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เรามาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่บรรยากาศภายในวัด เพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างชามอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
มาเด้อมาเด้อมา
ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง นี่
นี่ได้นี่ได้
นี่เพิ่นล้างถ้วยล้างจานกะเกียมต้อนรับการเอาพระมาพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศภายในวัด
สิเฮ็ดบุญอีกแล้ววันอาทิตย์นี่
บ้านสะคึนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นบุญเป็นทานอีกแล้วมา
เออเฮ็ดบุญอีกวันอาทิตย์นี่มาเด้อมาล่างมาเอาบุญนำกันเด้อวันอาทิตย์นี่เด้อ
เออ เออ
ร่วมบุญกันได้ น้ำกระท่วมบ้าน เขาเจ้าว่าว่าธนภัย
<laughs> ฮะ
เจ้าโทรหา
บ่ได้โทร
เออไลฟ์สดเออ
ไลฟ์สด นี่เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศภายในวัด ตอนนี้เพิ่นกำลังกะเกียมถ้วยจานอยู่พี่น้องเพิ่นสิ
พอแล้วมันว่านี่ได้ขอหาประมาณแม่
เกียมต้อนรับ
ล่างเราอยู่เด้
เพิ่นสิเอาพระมาจากท่าแขกพี่น้องเอ้ยเด้เออพระพุทธรูปใหญ่เด้
ป้าเขาแบบนี้มันสิพอ
อันนี้เพิ่นกำลังกะเกียมถ้วยจานอยู่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ก็สิเป็นผู้แสบผู้สาวภายในบ้านสะคืนของเฮาหั่นแหละพี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างจานเพิ่นสิเอา พระมาจากท่าแขกเนาะ
เออสู้นี้สู้ก่อน
มันหมด
พอตายสวย
นี่ น้ำกระท่วมพี่น้องเอ้ยพี่น้องข้างนอกสิมีแต่น้ำเด้อนี่เด้อ นี่
เออมืดแล้วมืดตัวนี้แล้วว่าแม่สิละ
นี่ นี่ ภายในวัดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ครึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อันนั้นก็สิเป็นเจมังเพิ่นกำลังเอาถ้วยเอาจ จานออกมาจาก หอกองพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังไปค้นเอาถ้วยเอาจานออกมาอยู่ นี่เพิ่นสิ
มันจะมาถ่ายได้ ถ่ายรูป
อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำก็สิท่วมวัดเลยพี่น้องนี่
ล่างล่างล่างแล้วเขาไว้
เออก่อนมือเป็นตลาดก็ห้ามเขาเลย
นั่นแล้วเขาเล่า
ขวดล่างแรกครับ
ต้นนั้นต้นไผ่ล่างเรียบร้อยเดี๋ยวหลังที่นี่
นี่พี่น้องเพิ่นกำลังไปเอาถ้วยเอาจานอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นหอกองอะไรพี่น้องเอ้ย หอกองหลังเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้วยจานเพิ่นก็สิเก็บอยู่ในในนั่นแหละ นี่ เอ้เพิ่นกำลังเข้าเอาถ้วยเอาชามอยู่ ว่าสิ
มาเด้อมาเด้อมาทำบุญเด้อพี่น้องเอ้ย มาล้างถ้วยวัดสามัคคีเด้อ
เออ
มาเอาบุญเด้อมาเอาบุญเด้อไป
นี่
ผิดนี่ล้างถ้วยหายเขาเอาผักมา
นี่ เพิ่นสิเอาพระมาจากท่าแขกพี่น้องวันอาทิตย์นี่แหละที่มาฮอดมาถึงบ้านสะคึนของเฮานี่แหละ เอ้อันนี้ก็สิเป็นพระสงฆ์พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นหั้นแหละนี่ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ
กวดเบิ่งน้ำเฮ้ย
นี่อันนี้ก็แม่ย่าวอนพี่น้อง
เอามาเป็นตารางแต่เขียนคือโลก
นี่
ต้องเปลี่ยนธงเปลี่ยนธงเนาะมันบุญเขต
มันทงมันอันนั้นนะมันถวยน้อย
นี่มาล้างถ้วยล้างจานนำกันพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้แสบผู้สาวพี่น้อง
อืมเขาว่า อันอันนี้มี โอ้เองบอกว่าให้ยังคนนั้นนะก็เอากว่าเอาเหยื่อตั้งกับว่า
อืม
โอ้ต้องตัวใดอยู่ด้วยนี่
เพิ่นสิเกียมต้อนรับ เอาพระมาแหละ ล้างถ้วยล้างจานไว้ก่อนพี่น้อง
รุ่นเดียวกันเหรอวะเฮีย
โอ้นั่นน่ะก็สิเป็นแม่ย่าวิไลพี่น้องแม่ครัวใหญ่บ้านสะคึนได้น่ะได้ โอ้ ขนมาเลยพี่น้องเป็นเข่งเป็นเข่ง นี่ ตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่
มาหามันแม่ตัว
มา
ละ
รัก
บ่ล่างห้าม
ป้าน้ำจนแดงเนาะ เอา นี่กดใส่เลยนะ วางวางข้างหลังเจ้าค่ะ
มามาตี
พูดเอาตัวน้อย
ต้องไปของเฮาอันนี้ฮะเอาออกอันนี้ฮะ
นี่พี่น้องทั้งล่างทั้งไม้พร้อมๆกันพี่น้องเลย ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่
นี่มึงกลัวไปนี่เด้อ
อันนี้ก็สิเป็นแม่ย่าวิไลพี่น้องเอ้ยแม่ครัวใหญ่บ้านสะคึนเฮาเด้อเด้อนี่เด้อ
เออ ว่าสิ
<laughs> ให้เด้ หัวหน้านำหน้าพาทางลูกหลานเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อพี่น้องเอ้ เอ้ นี่ อันนี้ก็สิเป็นแผนกเซ็ดกับ ไม้อะไรพี่น้องเขียนสื่อเขียนเสียงใส่อะไรนี่ นี่ นี่ นี่กำลังสิอนามัยพื้นที่พี่น้องเดี๋ยวถ้วยเอาจานขึ้นมากวาดให้แหละมากวาดมาขวำไว้ให้พี่น้อง
ข้าวเขียนแต่ทวีเจ้าบ่ทันได้สิ ออกบ่ ซื้อคันใหม่โลด
ถ้วยชามบ่ได้ใช้เนาะไปทำที่บุญนะจ๊ะ
สีแดง ใช้ชันลูกแม่แน่สิชัน มันมีน้ำมันอยู่ในไข่
นี่พี่น้อง ทั้งเสร็จทั้งล่างพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นสิเกียมต้อนรับอันบุญเพิ่นสิเอาพระใหญ่มาจากท่าแขกอะไรพี่น้อง เมื่อวันอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอามาฮอด มาฮอดมาถึงบ้านสะคึน นี่อันนี้เพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่
แตก
อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็ครึ้มๆพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศภายในวัดเด้อพี่น้องมืดๆครึ้มๆฝนสิตกอยู่ นี่น้ำก็ท่วมบ้านอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ได้ นี่ นี่ บรรยากาศอยู่ในวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ครึ้มๆกันอยู่ได้ นี่ ทางถ้วยก็สิแล้วกันหลายๆพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ขวมไว้น้ำเลยพี่น้องอันที่ขวมแล้วก็ขวมอันที่ล่างอยู่ก็ล่างอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
ตลอดจะถามจะเดี๋ยวหูไป เอาให้หูแล้ว
ตั้งแล้วแล้วเขาไปเอาเลย
นี่ ใกล้สิแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันมีมันมีนี่เก็บมาใส่นี่
นี่ ล้างล้างล้างสิแล้วเลย
ไป
นี่
ลุยไปโลดจุดมันออกไปเกี่ยวเข่านะพระเจ้า
เอาไปโลดเอาไปโลดเจ้าเอาไปโลด
มาฮอนนี่ก็สิขอจบคลิปไว้สำนี่แหละพี่น้อง บายบายสบายดี
เอา
นี่
ตังจะมาส่งขาด